ผู้ใช้ iPhone 15 Pro Max หลายคนรายงานว่ามันร้อนเกินไปไม่สามารถจับถือนานได้ จะเป็นอย่างไรผมพัดจาก 3PAT Review เรามาเล่าให้ฟังกันครับ ผู้ใช้ iPhone 15 Pro Max หลายคนบอกว่าตัวเครื่องร้อนมากจนจับถือลำบาก เขาบอกว่ามันร้อนเกือบเกือบ 50 องศาเซลเซียสเลย เราจะเห็นถึงความร้อนที่เป็น heat spot เนี่ยสูงสุดที่ประมาณ 46.7 องศาเซลเซียสเลย รุ่นนี้คือ iPhone 15 เฉยๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ iPhone 15 Pro Max ความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูจากฝาหลังตัวเครื่อง มันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ คือตรงข้ามกับด้านกล้องนั่นเอง ซึ่งจากด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าความร้อนที่ไปด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 43 องศานะครับ แต่จุดนั้นเนี่ยเอาตรงๆแล้ว ถ้าคุณจับเล่นด้วยมือขวาเนี่ย อาจจะเป็นจุดที่นิ้วเรากวาดไม่ค่อยถึงนะครับ แล้วเราก็ใช้งานไม่ค่อยบ่อยนะครับ ซึ่งเขามีผลทดสอบมานะครับว่าความร้อนนี้เป็นอย่างไรนะครับ จากเว็บไซต์ของ Android Authority นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเขาเปรียบเทียบกับฝั่งของ Android นะครับ ก็คือตัวของ S23 Ultra นะครับ และก็ตัวของ Pixel 7 Pro จาก Google นะครับ ในช่วง idle ก็คือปกติปล่อยไว้โล่งๆนะครับ 20 กว่าองศาเซลเซียสครับ จะพุ่งสูงไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงของ CPU Benchmark ครับ Benchmark ไป 10 นาทีเนี่ย เราจะเห็นถึงความร้อนที่ iPhone 15 Pro Max เยอะสุดเลย คือ 37 องศาเซลเซียส แต่เพื่อนๆฝั่ง Android ก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ 36 35.8 และถ้าเกิดว่าคุณเห็นจากกราฟนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าการใช้ YouTube Streaming หรือการเล่นเว็บไซต์เนี่ย อุณหภูมิก็ยังไม่ถึง 30 องศาเซลเซียส ยังก่อกลุ่มกันนะครับ ในการ test ทดสอบที่หนักมากขึ้น ก็คือการใช้ GPU Stress Test นะครับ คือการ test แบบ benchmark GPU อ่ะ เราจะเห็นว่าอุณหภูมิค่อนข้างดีดไปสูงอย่างมากเลยแหละครับ เพราะว่าฝั่งของ Android ที่เป็น S23 Ultra และ Pixel 7 Pro เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณสัก 44.7 นะครับ 41.5 แต่ว่าฝั่งของ iPhone 15 Pro เนี่ย จะอยู่ที่ 47.4 เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า Stress Test แค่ 5 นาทีเนี่ย ยังไม่เห็นความแตกต่างขนาดนั้น แต่ 20 นาทีเนี่ย เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ในกราฟกลุ่มที่ 2 นะครับ หรือจะเป็นการบันทึกวิดีโอระดับ 4K 60 เฟรมนะครับ ยิ่งบันทึกนานเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งร้อนมากขึ้นเท่านั้น น่าเสียดายนะว่าอันนี้เขาทดสอบมาแค่ 10 นาทีนะครับ iPhone เนี่ยสูงกว่าเพื่อนๆอย่างมากเลยนะครับ และ 43.7 องศาเนี่ยเป็นการบันทึกแค่ 10 นาทีเท่านั้นอย่างที่บอกไป เป็นการชาร์จไฟบ้างล่ะจะเป็นอย่างไรนะครับ ผู้ใช้งานบอกว่าในช่วง 65%แรกอ่ะค่อนข้างร้อนอย่างมากครับ ไม่อยากจับต้องตัวเครื่องเลย แต่หลังจากนั้นที่กำลังไฟอ่อนลงนะครับ คือจ่ายไฟน้อยลงเพื่อถนอมแบตเนี่ย หลังจาก 70%ไปก็ค่อยจับเครื่องสะดวกมือหน่อยครับ การชาร์จไฟนะครับ iPhone 15 Pro Series นะครับ ยังชาร์จไฟได้ใน rate เท่าเดิมนะครับ แม้เป็น USB-C แล้วก็ตาม คือประมาณ 27 วัตต์ max เต็มที่สำหรับ iPhone 15 Pro Max นะครับ ถ้าเราเทียบการชาร์จไฟในกราฟนี้เขาจะเป็น iPhone 15 Pro เทียบกับ Samsung Galaxy S23 Ultra นะครับ กราฟเขียวคือ Samsung กราฟน้ำเงินกราฟฟ้าคือ iPhone นะครับ คุณจะเห็นว่าฝั่งของ Android เนี่ยคือ Samsung Galaxy S23 Ultra กราฟขึ้นไวกว่าอย่างมากเลยนะครับ คือมันชาร์จเร็วกว่านั้นเอง0ถึง 100%เนี่ยใน 64% ใน 64 นาทีเท่านั้นนะครับ แต่ฝั่งของ iPhone 15 Pro เนี่ย0ถึง 100%เนี่ยไปกว่า 90 นาทีนะครับ หรือว่า 1 ชั่วโมงครึ่ง ชาร์จนานกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้มีจุดหนึ่งที่คุณต้องรู้ไว้ครับ คือ iPhone ไม่สามารถวัดแบตเตอรี่ภายในมาได้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ แต่ฝั่ง Android ทำได้นะครับ ดังนั้นทีมงานของ Android Authority เนี่ยก็เลยทำการ mark อุณหภูมิไป 4 องศาโดยประมาณนะครับ จากที่วัดได้ประมาณ 36 กว่าๆก็จะบวกไป 4 องศาครับ ที่วัดได้ที่ฝาหลังเนี่ยคือ 40.6 องศาเซลเซียสที่ต่างว่าอุณหภูมินี้คืออุณหภูมิภายในของแบตเตอรี่นั่นเองครับ เขาคิดว่าฝาหลังนี้เนี่ยสามารถซับอุณหภูมิไว้ประมาณ 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนของอุณหภูมิเนี่ยให้ดูเป็นเส้นปะนะครับ อย่างที่ผมจิ้มไว้คือสีฟ้า iPhone สีเขียวเป็น S23 Ultra นะ S23 Ultra นะครับชาร์จไปก็อยู่ที่ประมาณ 30 กลางๆนะครับ 35 บวกลบช่วงนี้ และเมื่อชาร์จใกล้ๆเต็มที่ความแรงของการชาร์จลดลงนะครับ อุณหภูมิก็จะลดต่ำลงต่ำลงนะครับ เหลือประมาณสัก 20 ปลายๆนะครับ จนไปถึงประมาณ 26.5 25.8 เป็นอุณหภูมิห้องนั่นเองครับ
แต่ฝั่งของ iPhone
กราฟเนี่ยจะมีการกระชากขึ้นในช่วงแบตเตอรี่ 4-5% นะครับ กราฟเนี่ยจะพุ่งขึ้นอย่างเร็วเลยครับ จาก 29 เนี่ยเป็น 30 31 32 เนี่ยครับ ช่วงเนี้ยก็คือจะเริ่มร้อนเลยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่ร้อนสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 36.1 องศาเซลเซียส ที่ผมบอกว่าทีมงานเนี่ย mark ขึ้นไปเป็น 40.6 นั่นเองครับ ดังนั้นจุดที่ร้อนที่สุดเนี่ยก็คือฝั่งของ S23 Ultra เนี่ยประมาณ 35.5 นะครับ ถ้าตามกราฟนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า iPhone ร้อนกว่าบวก 40 องศาเลยนะครับ และกราฟความร้อนก็จะเริ่มลดลงมาต่ำกว่า 30 องศาเซลเซียสตรงนี้นะครับ เห็นว่าจะเริ่มนอนไปอยู่ที่ 20 กลางๆ 25 บวกลบเนี่ย ตั้งแต่แบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณสัก 50% นะครับ ก็จะเริ่มเย็นลงแล้ว เย็นลงไปแล้วเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยจบที่ 100% ประมาณสัก 24.7 องศา ถ้ารวมที่ mark แล้วนะครับ บวกอีกประมาณ 4 องศา ก็จะประมาณ 29 องศานั่นเองครับ และการชาร์จไฟเข้าไปนะครับว่าแรงแค่ไหน S23 Ultra เป็นสีเทาปะๆนี้นะครับ ในช่วงแรกจะเห็นว่าค่อนข้างที่จะเต็มที่เลยครับ เกือบ 45 วัตต์ max ตามที่เขารับได้เลย และก็ตกลงมาเป็นขั้นบันไดนะครับที่ 35 30 ดิ่งลงมาแบบนี้ครับ เหลือที่ประมาณ 20 ต้นๆ จะเห็นว่าในช่วง 20 ต้นๆเนี่ย แบตเตอรี่อยู่แค่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นคุณจะชาร์จได้เต็ม max เต็มที่เนี่ยในช่วงแค่เลขตัวเดียวของแบตเตอรี่เท่านั้นเอง ในช่วงแบตเตอรี่ยังไม่ถึงครึ่งก้อนก็ชาร์จไม่เร็วแล้วนะครับ จนอยู่ที่ประมาณ 40% เนี่ยกราฟนี่คือนอนยาวลงไปเลยนะครับ ดิ่งลงไปเลย ชาร์จเนี่ยแค่แบบไม่กี่สิบวัตต์เองนะ10 วัตต์ 9 วัตต์ก็ยังมีนะครับ จนเต็ม 100% เนี่ยใช้พลังงานหรือกินพลังงานเข้าไปเนี่ยเพียงแค่ 3.5 วัตต์เท่านั้นครับ น่าแปลกใจนะว่าในตอนท้ายๆเนี่ยชาร์จไม่แรงเลยนะครับ แต่สามารถทำเต็มร้อยได้ในเวลา 64 นาทีเท่านั้น ส่วนฝั่งของ iPhone นะครับ จะเป็นการชาร์จที่เป็นกราฟสีม่วงนะครับ iPhone 15 Pro กราฟสีม่วง ขึ้นมาเนี่ย 22 23 วัตต์ประมาณช่วงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้อะแดปเตอร์ของ Apple ที่เป็น 30 วัตต์นะ แล้วก็สวิงขึ้นลงขึ้นลงประมาณนี้ครับ ยาวไปเลยนะครับ จนถึงประมาณสักช่วง 15%ครับ และกราฟเนี่ยก็จะเริ่มลงมา แล้วก็สวิงขึ้นอีกครับในช่วงนี้ พลังงานช่วงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 20 วัตต์บวกลบแล้วกัน จนถึงจุดหนึ่งนะครับที่เป็น 30%เนี่ยกราฟก็จะเริ่มทิ้งดิ่งลงมานะครับ แล้วก็ดิ่งยาวไปเลย ความแรงในการชาร์จไฟก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าวัตต์เท่านั้นเองครับ และลงไปที่เลขตัวเดียวเนี่ยในช่วงของแบตเตอรี่ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะลงยาวไปเลยเนี่ยไม่กี่ 4 วัตต์ก็มีนะครับ ยาวไปเลยจนใกล้เต็มเนี่ยก็คือแค่ 2 วัตต์เองนะครับ คือเฮ้ยเจ๋งว่ะ 2 วัตต์สามารถใช้ iPhone 15 Pro ได้นะครับทำได้ดีนะ iPhone เรื่องของการประหยัดพลังงาน การจ่ายพลังงานต่างๆ ผมว่าเป็นสิ่งที่ว้าวมากเลยนะครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับว่า iPhone 15 Pro 15 Pro Max มันร้อนจริงหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องรุ่นใหม่อยู่กำลัง sync ข้อมูล Background กับ iCloud อยู่ อาจจะมีการโหลด Background ที่เป็น 4G 5G เยอะ พวกการดาวน์โหลด Data พวกนี้มันก็เลยใช้แบตเตอรี่ที่เยอะ ใช้กำลังเครื่องที่เยอะ ก็จึงร้อนนั่นเองครับ แต่บางคนก็บอกว่าในช่วงแรกเนี่ยอาจจะบ้าเห่อเล่นเครื่องใหม่กันนะครับ สิ่งที่เรากังวลก็คือเรื่องของ GPU Stress Test นะครับ คือการใช้งาน GPU ที่มันค่อนข้างร้อนอ่ะ แต่ในครั้งนี้เนี่ย Apple บอกว่าจะมีการเล่น Resident Evil ได้ใช้ Realtek ได้ และ GPU เนี่ยใช้งานเต็มๆเลยนะครับ คงต้องรอลุ้นต่อไปว่าการเล่นเกมเนี่ยคงเป็นชั่วโมงอย่างแน่นอน ความร้อนจะเป็นอย่างไร เราจะจับถือตัวเครื่องไหวไหม เพราะต้องจับ 2 มือเลยนะครับ อย่างไรก็ต้องโดนฝาหลังและขอบตัวเครื่องอย่างแน่นอนฮะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าคงเจอกันนะครับกับ Resident Evil บน iPhone นั่นเองครับ อย่างไรคลิปนี้เนี่ยมีมาเล่าเท่านี้นะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมภัทร 3PAT Review ถ้าชอบคลิปแบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ